ห้าธันวามาถึงคนึงหา องค์ราชาของชาวไทยไม่เสื่อมสูญ ยามพระพรากจากแผ่นดินโศกอาดูร กลับเพิ่มพูนความรักและเมตตา เจ็ดสิบปีที่พระองค์ทรงครองราชย์ ชนทุกชาติซึ้งพระคุณอุ่นเกษา ปิติล้นเหนือเกล้าขวัญประชา กษัตราเลื่องชื่อแผ่นดินทอง กว่า สี่พัน โครงการสานชีวิต ทั่วทุกทิศอุดมธรรมล้ำเรืองรอง ไทยทั้งชาติสดใสไร้หม่นหมอง ชนทั้งผองปองรักสามัคคี โอ้พ่อหลวงของเราเจ้าแผ่นดิน ทั่วทุกถิ่นตามรอยพระสุขศรี เอสแบกนนซึ่งทราบพระบารมี ทุกชีวีจารึกในใจนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหาร คณาจารย์บุคลากร และนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี เอสแบค